ยังมีโค้ดส่วนลด มีโค้ดส่งฟรีให้เพื่อนๆในครับผม สำหรับ ปรีแอมป์แยกซับอิสระครับผม แต่ผมแนะนำนะฮะเพื่อนๆที่สนใจนะฮะ ก็ใช้ user ใหม่นะเพื่อน ใช้ user ใหม่ที่ไม่เคยสั่งซื้อสินค้ามาก่อนนะฮะเพื่อนๆก็จะได้ส่วนลดมากๆเลยครับผมบอกตรงๆเลยนะ เสียงดีแน่นอนเพื่อนๆบางท่านบางคนก็เคยฟังแล้วนะฮะ สำหรับคลิปที่ผม ได้ลงให้เพื่อนๆได้ฟังนะ เดี๋ยวผมเอาให้เพื่อนๆได้ฟังอีกนิดนึงครับผมสำหรับ นะที่ผมได้ทดสอบนะฮะ ส่วนมากคลิปที่ผมได้ทดสอบแล้วผมลงเรียบร้อยผมก็ลบทิ้งนะเพื่อนก็เลยไม่ค่อยมีครับผมนะ ถ้าเราลงบ่อยเขาเรียกว่าซ้ำซ้อนครับผมนะซ้ำซ้อนลงซ้ำครับผมนะ ก็ผิดอีกเช่นเคยครับผมนะ แต่ตัวนี้ นะ เป็นการไลฟ์นะฮะเพื่อนๆครับผมก็คงไม่ซ้ำซ้อนแล้วครับผมนะ มาบอกแนะนำเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับผมเพื่อนครับผมนะราคาค่าตัวบอกตรงๆเลยว่า เบาๆสบายกระเป๋าแต่คุณภาพเสียง มันมา เยี่ยมมากครับผม นะ กลางชัด เบสแน่น นะซับแน่นๆครับผม กลางชัดๆแหลมใสๆครับผม กลางนี่ไม่ต้องห่วงเลยครับผมบอกตรงๆเลยว่าเสียงกลางนี่ ออกย่าน อ่อนมากครับผมปงปงโอ้โหจนแบบผม ชื่นชอบมากๆเลยครับผมนะ ไม่ได้ออกเสียงกลางกระดาษนะบางตัวมันออกเสียงกลางกระดาษครับผม กลางกระดาษ กลางกระดาษมันไม่ค่อยพุ่งนะฮะถ้าเสียงออกฮอนๆเนี่ยมันจะปงปงมันจะพุ่งดีครับผมเพื่อนๆนะฮะ นี่อาศัยประสบการณ์หูฟังนะฮะผมถึงบอกเพื่อนๆว่า พยายามใช้หูฟังนะฮะหูฟังที่มันมีคุณภาพนิดนึงพอเราฟังแล้วปุ๊บมันจะได้นิติเสียงนะ นิติเสียงเวลาเราไปทดสอบเวลาเราไปทำการปรับจูนนะฮะ พอเป็นอย่างนี้เราก็จะ ฟังรู้เรื่องดีกว่ากันนะฮะ นะหูเรามันเคยชินกับ การฟังนะ นะ สำหรับ preamp ตัวนี้นะครับเพื่อนๆครับผมก็ไปดูกันเลยครับผมจุดต่างๆของ preamp นะฮะโดยคร่าวๆนะฮะก่อนที่เราเพื่อนๆก็ ตัดสินใจซื้อครับผม preamp นะครับผม preamp แยกซับอิสระไม่ใช่ cross นะครับผมไม่ใช่ cross นะ เสียงดีกว่า cross บางตัวครับผม สำหรับ cross นะครับผมถ้า ปรับไม่ดีมัน ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะฮะ ถ้า cross เนี่ยปรับไม่ดีมันจะ แหลมไปทางนะกลางไปทางแล้วก็เบสไปทางครับผมบางตัวเบสไม่ออกครับผมตุ้มตุ้มไม่ออกครับผม นะฮะ